ป๊อบ
จ้า
เธอสิพาแม่ไปหยังแต่เช้าแท้
พาพี่น้องไปเก็บเห็ดโคก
ไปเก็บเห็ด <laughs> มันคือบ่ทันได้แจ้ง หือ
มันมืดอยู่ มันบ่มืดมันบ่แจ้งจ้ะมันมืด
บ่ทันได้แจ้งกะว่าไปฮอดป่าเห็ดก็แจ้งพอดีติ
จ้า
ป๊าดมาพากูขยันคักขยันแหน่แต่ลูกบาดนี้ <laughs> เอา
น่ะเพื่อ เอฟ ซี ให้ได้ทุกอย่างจ้า
เอาสู้ๆเนาะลูกเนาะ
จ้า
ออกจากบ้านแต่ทันได้แจ้งอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง ทันได้แจ้งเด้อค่ะ ไปฮอดป่าเห็ดก็สิแจ้งพอดี มื้อนี้มาแต่เช้าเบิ่งว่ามันสิได้บ่มันสิหมานบ่เอาไปเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดโคกนำกันค่ะ เบิ่งดูพี่น้องมาฮอดป่าบ่ทันได้แจ้งอยู่ค่ะ <laughs> มามามาหาเก็บเห็ดนำกันค่ะพี่น้องหมานๆโชคๆเด้อมื้อนี้เด้อ ดอกแรกแหกหมานพ้อแล้วบ่ค่ะ ไหนดูซิ
นี่จ้า
จั่งใดจั่งเห็น โอ้
ไข่ซองอ่ะจ้าจังเห็น
เดี๋ยวแม่เก็บเอง พู้น <laughs> โอ้เห็นอีหลีพี่น้อง โอ๊ยมาตาดีแท้ละเบิ่งดอกงามพร้อม
เอา
ดอกงามดอกใหญ่พร้อม เอาเธอได้หลายดอกดอกตัวซั่นนี่
อืม
แล้วนะคะ นี่ เอ้ย
เฮ็ดหยังมัน
เฮ็ดหยังแยงเบิ่งกันนะปอบ
เฮ็ดดินนี่ล่ะ
เออ
เฮ็ดดินเฮ็ดดิน
ดอกงามอยู่ ดอกแรกแหกหมานยายไฝนะคะ ดอกสวยด้วย นี่ ดอกแรกแหกหมานของแม่ไฝพี่น้อง นี่ชอบดอกเห็ดอันนี้มันแข็งดี เจออีกแล้ว ดอกนี้สวย นี่พี่น้อง มีครูบ่เนาะโอ้ยมีครูอีหลี หักเลย ดอกสวยๆ วันนี้เรามาแต่เช้าเราต้องหมานค่ะ ดูค่ะ ได้สองดอก เห็นอีกแล้วพี่น้องเนี่ย เห็ดแดง คือบ่มีหมู่เนาะลูกเอ้ย สวยอยู่เด้ อันนี้เห็ดหยังบุนี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ สองดอก ได้เห็ดหยังลูก
เห็ดข่าโอ้ยหล่น
อ่ะ
เห็ดไข่ เห็ดหน้าแดง
เออ เออแต่ดอกงามๆอ่า ใส่ตะกร้า พ้อดอกไม้สีชมพูนี่อีกแล้วพี่น้องยายไฝมัก ดอกสีชมพูเป็นป่าเลยหม้องนี้ ดอกสวยๆ ดูป่าตอนเช้าๆแจ้งแล้วบัดนี้พี่น้อง มาตั้งแต่บ่ทันได้แจ้ง ป่าก็บ่รกปานใดเด้อค่ะป่าดงบ้านเพิ่นบ่ค่อยรกเดะ ธรรมชาติ เห็ดหน้าแหล เอ้อเห็ดหยังน้อนี่น้อ มีหมู่บ่น้อ อืม เห็ดหน้างัวน้อง อัน คือต้นสับปะรดนี่ล่ะค่ะ คือต้นสับปะรด งามงามยายไฝละมักอยู่ในป่าจั่งซี้ เบิ่งดู มาชมดงชมป่า หาเห็ด หมานบ่หมานก็แล้วแต่ดวง ป๊อบเอ้ย เจอไหมลูก ใจเย็นๆตัวหาเห็ดสิลูๆๆๆไปเลยบ่ได้เดะ มีอั่น สิมาลู่ๆๆไปเลยคือเขาเจ้าบ่ได้เขาเจ้าฟ้าวให้เขาเจ้าไปโลดเอ้า ได้อยู่ตั่วนี่มีแต่ดอกสวยๆ
บ่แจ่วอยู่
เออ พู้นน่ะแล้วเบิ่งผู้หากินหมานก็ได้ เราต้องหาใจเย็นๆแม่นบ่ลูกหาเห็ด
หาไปเรื่อยๆเราบ่ต้องรีบ
อืมเพิ่นมาจอดรถปุ๊บเพิ่นลู่ๆๆๆเข้ามา คราวเดียวไปจ้อยเอ้าพ้อจักดอกบ่น้อว่าซั้นดอกแม่ว่า โอ้ยสะออนผักติ้วพี่น้อง อันนี้ผักติ้วส้มเดะนี่ ผักติ้วเบิ่งดู สะออนมีแต่ยอดงามๆเบิ่ง ผักติ้ว ดอกผักติ้วร่วงหล่นปลิว เบิ่งดู ขนาดอยู่กลางโคกกลางดงเพิ่นก็ได้เฮ็ดนาบ้านเพิ่นน่ะพี่น้องเบิ่งดูค่ะ อันนี้อยู่กลางโคกกลางดงเห็ดพี้เดะนี่ ยังมีข้าวมีน้ำน้ำเต็มไร่นาเลยพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มพ้อล้อเพเล่ขนาดอยู่กลางโคกกลางดงเบิ่ง ปะทางร้อยเอ็ดทางปทุมรัฐโทรเมียบ้านยามใดมีแต่ว่าฝนบ่ตก ข้าวตายหมดแล้วค่ะทางปทุมรัฐ อืม โทรหาแม่มื้อวานนี่ข้าวตายหมดแล้วเบิ่งบัดนี้น้ำบ้านเพิ่นดู ขนาดอยู่กลางโคกนะเนี่ย เต็มเลย